คือเรื่อง ปัญหาแนวเขตชายแดนของประเทศไทยกับเขมรเนี่ยมันมีกันมาแบบเราก็รู้กันว่ามันมีกันมานานแล้วนะครับแล้วมันก็แก้ไขไม่ได้ แล้วผมก็มีความเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้นะครับรวมถึงอนาคตซึ่งจะอีกกี่ปีก็ไม่ทราบเนี่ยผมก็มั่นใจว่า ยังไงซะมันก็แก้ไขปัญหานี้ไม่ได้ ถ้าตราบใดฝ่ายไทยไม่แข็งขัน ฝ่ายไทยไม่ยืนยันข้อเท็จจริงฝ่ายไทยยังก้มหัวให้กับเขมรอยู่ฝ่ายไทยยังคิดว่าเอาประเทศไปแสวงหาผลประโยชน์กับต่างชาติได้ คิดว่าสิ่งที่ทำแบบนี้นั้นจะทำให้คนไทยจะมีความสุขนั้นแล้วผมบอกได้เลยว่ามันย่อมที่จะเป็นไปไม่ได้แล้วปัญหานี้มันจะไม่จบที่รุ่นเรา สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก็มาพบกันบรรยากาศแปลกๆเมื่อคืนนี้ผมทำคลิปไปแล้วแหละแต่ว่าผมคิดว่าการสรุปของผมในคลิปที่ทำเมื่อคืนนั้นเนี่ยมันไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยตัดสินใจ หลับเลยแล้วก็มาทำมาตอนเช้าใหม่นะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ทำงานอยู่นะครับก็เลยมารีบมาทำไว้ก่อนนะครับสำหรับปัญหาทางด้านแนวชายแดนของกองทัพภาคที่2นั่นเองก็ยังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้คนไทยหลายคนรู้สึกสบายใจมันเป็นปัญหาเล็กน้อยแล้วก็คิดว่าจะน่าจะได้รับการแก้ไขไม่ช้านี้นะครับแต่ในส่วนของกองทัพภาคที่1เนี่ยแม่งเป็นดราม่า คือผมเห็นใจแม่ทัพภาคที่1นะแกอาจจะเป็นคนตรงไปตรงมาแกอาจจะแบบเฮ้ยผู้บังคับบัญชาแม่งสั่งแค่นี้กูก็ทำแค่นี้ คือผมจะบอกให้อย่างหนึ่งว่าวิธีการของทหารกับวิธีการของตำรวจเนี่ยมันไม่เหมือนกัน การฝึกของทหารการกับการฝึกของตำรวจเนี่ยมันต่างกันแบบชนิดที่เรียกว่าหน้ามือหลังเท้าเลย คือถ้าจะให้ผมใช้คำพูด แบบสุภาพสวยหรูโลกสวยก็จะบอกว่าการฝึกของทหารนั้นเนี่ยเขาฝึกมาเพื่อ ให้ฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างเดียวไม่ต้องคิด แต่การฝึกของตำรวจนั้นเป็นการฝึกเพื่อใช้ไหวพริบและเชาวน์ปัญญานั้นความสามารถในการทำหน้าที่มันจึงไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าต่างกันนะไม่เหมือนกันความสามารถอาจจะเท่าๆกันหรือแต่ว่าการปฏิบัติหน้าที่มันจึงไม่เหมือนกัน หรือถ้าให้ผมพูดหยาบคายอ่ะแบบไม่รักษาน้ำใจกันเลยอ่ะคือทหารมันถูกฝึกมาให้โง่ไง นะครับฝึกมาให้โง่คือมึงไม่ต้องคิดอะไรมาก มึงฟังคำสั่งผู้บัญชาอย่างเดียวแล้วมึงก็ทำตามกูเท่านั้นมึงอย่าสงสัย แต่กับตำรวจเนี่ยนะครับมันก็ฝึกให้ต้องใช้หัวคิด ตำรวจฝึกต้องวางแผนนะครับจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเข้าจับกุมยังไงจะล่อซื้อยังไงทำไงให้เนียนที่สุดอะไรแบบนี้ คือผมถึงบอกว่าระบบการฝึกมันไม่เหมือนกันไม่โทษกันไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดของแม่ทัพภาคที่1ผมก็เห็นใจท่านนะครับว่า ท่านเองก็บอกว่าในวันที่สั่งให้หยุดนั้นเรายึดพื้นที่ได้แค่ตรงนี้ แล้วหลายคนบอกอ้าวแล้วทำไมไม่ไปถึงตรงนั้นทำไมรู้ว่าปัญหามันมีอยู่แล้วทำไมไม่ไปจัดการปัญหาทำไมปล่อยปละละเลยคือแม่ทัพท่านก็บอกว่าผมไม่ได้ปล่อยปละละเลยผมประท้วงไปแล้ว ประเทศไทยเนี่ยเขาชอบประท้วงนะครับแต่พอเวลาประชาชนประท้วงประเทศไทยไม่ชอบผมก็แปลกใจนะว่ามันประเทศไทยเนี่ยมันมีอะไรย้อนแย้งอยู่เสมอ แต่ไม่เป็นไรละในยามศึกสงครามเนี่ยนะครับ เราจะมาตำหนิติเตียนกันมันก็ใช่ที่วันนี้เราก็ต้องมีหน้าที่มาให้กำลังใจก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าอย่าเพิ่งไปโทษแม่ทัพภาคที่หนึ่งท่านเลย เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากท่านแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่มันเลื้อรังเนี่ยใครที่มาต่อจากท่านก็ซวยไปอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากและรวมถึงพี่น้องประชาชนผมคิดว่าหลายคนคงจะคิดคล้ายๆผม สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากคือทหารจะต้องไม่ก้มหัวให้กับการเมือง ทหารเนี่ยเป็นทหารของพระราชานะ มีหน้าที่พิทักษ์รักษาราชบัลลังก์มีหน้าที่พิทักษ์รักษาอธิปไตย มีหน้าที่ดูแลปกป้องประชาชนในประเทศมันเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าเมื่อไหร่ทหารไปก้มหัวให้กับนักการเมืองไปแลกตำแหน่งไปอยากจะได้น้องคนนี้ขึ้นต้องมาแลกกันอย่างนี้ผมเองก็อยากจะเป็นพลเอกผมเองก็อยากจะเป็นแม่ทัพผมอาจอยากจะเป็นผู้บัญชาการทหารบก ผมไม่อยากเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดขอผมเกษียณในตำแหน่งนี้ได้ไหม อะไรแบบนี้แล้วก็ไปแลกกับ นักการเมืองที่เอาของมาแลกกับเราเนี่ยซึ่งมันนักการเมืองมันไม่มีอะไรแลกมันมีแต่ทรัพย์สินของประเทศที่ต้องไปแลกมา ก็ <coughs> อยากจะฝากบอกว่า ในเมื่อเราเป็นทหารของพระราชาเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะถอยสักครั้งหนึ่งเพื่อจะเดินหน้าต่อไปเนี่ยก็ทำได้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปรื้อรั้วหรือสแลนเอากองยางออกแล้วถอยแล้วก็เปิดให้คนพวกนี้เข้ามาคือเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าในพื้นที่ชายแดนเนี่ยเรามีปัญหาหลังจากที่เราเอาคนเขมรเนี่ยเข้ามาอยู่ลี้ภัยเข้ามาอยู่อพยพเข้ามาอยู่เนี่ยคือปัญหาที่มันเริ่มต้นที่มันเกิดขึ้น บางส่วนมากก็กลับไปบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองอีกส่วนหนึ่งไม่ยอมกลับถือว่ากินฟรีอยู่ฟรีประเทศไทยดีมีประโยชน์กูก็ปลูกบ้านสร้างรกรากปักฐานอยู่ในเมืองไทยจนกระทั่งถึงวันนี้ สิ่งหนึ่งที่ต้องตำหนิก็คือในอดีตที่ผ่านมานะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเขาไม่ได้เอาใจใส่ในเรื่องนี้คิดว่ามันไม่มีอะไรไง เอาอยู่ก็อยู่ไปอยู่ก็ทำกินไปแล้วก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของเราพอมีปัญหาปุ๊บ มันบอกว่าที่มันอยู่เนี่ยเป็นประเทศมันมันไม่ใช่ประเทศไทย มันไม่ยอมรับกฎหมายไทยทั้งที่มันอยู่ในแผ่นดินไทยอยู่หลังหลักนะอยู่หลังหลักเขตสยามเนี่ยแต่มันบอกว่าเป็นบ้านมันคือวันนี้เขมรเขาทำได้ทุกอย่างเลย ผมอยากจะให้ทบทวนนะครับว่าเรามีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนที่เราจะต้องรักษาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมร เรามีความจำเป็นมากไหมนี่คือคำถาม และถ้าพี่น้องฟังไลฟ์สดฟังคลิปนี้อยู่พี่น้องช่วยแสดงความเห็นนิดนึงว่าเอ๊ะประเทศไทยมันยังมีความจำเป็นที่จะต้องคบกับเขมรอยู่ไหมพยายามมองหลายๆมิติหนึ่งในเรื่องของการค้าในเรื่องของความมั่นคงอะไรพวกนี้นะครับลองมองดูแล้วลองคอมเมนต์มาให้ผมฟังหน่อยเอามาให้ผมอ่านหน่อยว่า เรามีความจำเป็นไหมโดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองมิติในด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันมีความจำเป็นแต่ทีนี้ว่าไอ้ความจำเป็นที่จะต้องมีเขมรเป็นเพื่อนเราเนี่ยผมถามว่า เศรษฐกิจดีขึ้นไหม มันตัวเลขมันดีขนาดว่าเราต้องคบเขาอยู่ตลอดเวลาเลยขนาดคนในประเทศเขาไม่มีจะแดกแล้วเราจะไปขายอะไรให้เขาแดก ยังเก่งก็ไม่เกินมาม่าหัวมันปลากระป๋องซอสฝาเขียวผงรสดีแล้วก็นมกล่องเท่านั้นเองนะครับผมว่าเรามาจัดการบริหารจัดการในเรื่องของ ชุมชนเศรษฐกิจชุมชนตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชดีกว่าไหมเรามาใช้เศรษฐกิจแบบนั้นดีกว่าไหมจริงไหมฮะสองเรื่องของความมั่นคงเรื่องของความมั่นคงไม่จำเป็นต้องมีคนเขมรหรือไม่จำเป็นที่เราจะต้องมีเพื่อนที่เป็นเขมรก็ได้เราสร้างรั้วแบบเวียดนามนะครับลงทุนคือเรื่องทุนรอนในการก่อสร้างระยะทาง800กว่ากิโลเมตรเนี่ย สร้างจริงๆมันไม่ถึงหรอกครับมันจะมีแนวเขตธรรมชาติที่เป็นสันปันน้ำอยู่อีกก็ค่อนข้างจะเยอะไอ้ตรงไหนที่มันเป็นแนวเขตที่ต้องใช้ปักหมุดก็ปักไป อย่าลืมนะครับ คุณไม่ทำตอนนี้เดี๋ยวเขมรมันเข้ามาปัญหามันก็จะเกิดขึ้นอีก ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเราอ้างแผนที่1 ต่อ 50,000แล้วก็ปักปันลงไปไม่ต้องเจรจาแล้วครับเพราะคุณตั้งหน้าตั้งตาเจรจายังไงเขมรมันก็ไม่ตั้งหน้าตั้งตาเจรจากับคุณเพราะมันรู้ว่าเวลาประชุม JBC มันขาดทุนมันแพ้มันไม่มีแผนที่อยู่ในมือแล้ววันนี้เรามีแผนที่1 ต่อ 50,000ซึ่งประเทศสหรัฐรู้สึกว่าจะเป็นคนทำให้เรานั่นแผนที่1 ต่อ 50,000หรืออังกฤษนี่แหละแล้วอเมริกาก็ใช้แผนที่1 ต่อ 50,000โลกใบนี้ใช้1 ต่อ 50,000ไม่มีใครใช้1 ต่อ 200,000และ1 ต่อ 200,000มันไม่มีอยู่จริงณปัจจุบันนี้มันมีอยู่ก็คืออะไรครับไปอยู่ในสำนวนเรื่องปราสาทพระวิหาร เรื่องของเรื่องแม่งมีอยู่เท่านี้เอง นะครับก็อยากจะฝากกองทัพนะครับไม่ว่าจะเป็นภาค1ถึงภาค4และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพภาค4นะครับจับตาดูนายอันวาให้ดีนายอันวานายกรัฐมนตรีมาเลเซียไม่ใช่คนดีนะ นายอันวาเนี่ยไม่ใช่คนดีนะครับผมบอกก่อนนะครับเป็นหนึ่งในจำนวนผู้ที่มีส่วนร่วมอาจจะมีส่วนร่วมในการแบ่งแยกดินแดนทางภาคใต้เราด้วยก็ได้ ถ้าลองย้อนประวัติไปดูประวัตินายอันวาดีๆไอ้นี่ไม่ธรรมดานะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องว่าช่วยกันแสดงความเห็นหน่อยว่าเรามีความจำเป็นไหมกับการที่จะต้องมีเขมรอยู่เป็นเพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะถ้าไม่มีความจำเป็นพี่น้องให้เหตุผลมานิดนึงเผื่อบางทีคืนนี้ผมจะได้เอาเหตุผลเหล่านี้เอาไปขึ้นไปประกอบในการไลฟ์สดได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าท่านใดสนับสนุนช่องก็มี QR code ถ้าท่านใดจะซื้อปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ด้านล่างก็มีอยู่สำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ